สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คราวนี้ไปแก้ถึงรัฐธรรมนูญไม่ใช่แค่พระราชบัญญัติหรือกฎหมายลูกนะครับ ไปแก้รัฐธรรมนูญหลักเลย เพื่อให้ทักษิณกลับมามีอำนาจ เพื่อไม่ให้ สามารถเอาผิดพรรคเพื่อไทย เอาผิดพรรคร่วมรัฐบาล ไม่สามารถที่จะเอาผิดอุ๊งอิ๊งได้ หุ้นส่วนคิดเอาเองแล้วกัน ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็น นะครับที่เรียกว่ายิ่งกว่านิรโทษสุดซอย นะครับที่พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะดึงพรรคร่วมรัฐบาลเอาด้วยและเข้าสู่คณะรัฐมนตรีแล้วก็เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ในการแก้รัฐธรรมนูญเรียบร้อย
พระราชหัตถเลขา ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 7 ของเรา ซึ่งได้ให้ไว้ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 ความว่า ข้าพเจ้า มีความเต็มใจ ที่จะสละอำนาจ อันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้า ไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้า ให้แก่ผู้ใด คณะใด โดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้น โดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร และพรรคเพื่อไทย กระทำการอันสวนทางกับแนวพระราชหัตถเลขาข้างต้นอย่างชัดเจน ด้วยการดึงดันอย่างถึงที่สุด ที่จะใช้เสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎร ผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งมีเนื้อหา ลบล้างความผิด ให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
เราก็คิดว่าเราไม่ได้ประโยชน์อะไร อันนี้ก็คือระมัดระวังอยู่พอสมควรว่าแก้เพื่อตัวเอง แก้เพื่อให้ตนนักการเมืองพ้น เพื่อไทยจึงระมัดระวังว่าเอาพอดีพอสมควร ให้มันมีเกณฑ์มาตรฐาน วัดได้ ไม่ใช่เราไปยกเลิกเขาทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้น ก็อันนี้ก็ระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้มาสังคมมาคิดว่าในแก้เพื่อเองแล้วทุกวันนี้ที่ทำเนี่ยหมายว่าเพื่อให้กฎหมายมันชัดเจนขึ้น จะทำให้ <laughs> การปฏิบัติหน้าที่มันเป็นไปด้วยความ เรียบร้อยไม่ใช่ อะไรก็เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ในขณะนี้เป็นยังไง ก็ต้องวิเคราะห์กันว่ามันมีความจำเป็นไหมล่ะถ้าคิดว่ามันอย่างเงี้ยมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วท้ายสุดตีความกันกว้างขวางมากมายก่ายกองอย่างเงี้ย แล้วท้ายสุดมันก็ บริหารประเทศกันลำบากถูกไหมฮะ มันจำเป็นไหมล่ะไม่ใช่เราทำเพื่อเราได้รับประโยชน์หรืออะไรแต่เพื่อให้มันเป็นธรรม เพื่อให้บ้านเมืองมันอะไรมีกฎหมายที่เป็นธรรมยุติธรรมขึ้น ไอ้เรื่องสำคัญสำคัญใหญ่ๆเนี่ย การที่เราจะไปใช้เสียงข้างมากธรรมดาทั่วไป ผมก็ไม่รู้จะยกอะไรยกตัวอย่างท่านเศรษฐาเนี่ย สมมติว่ามติบอกว่ามา5-4ให้พ้นจากตำแหน่ง เราก็ลองใช้วิจารณ์ดูว่าเป็นแบบนี้มันควรไหม ก็เลยเกิดแนวความคิดว่าให้มติมันมากหน่อยดีไหม
อันนี้รายมาตราหรือว่า
ก็รายมาตรา
ทำไปพร้อมกันมากับเรื่องอาจารย์และคาดว่าน่าจะยื่นประชามติครั้งแรก
ครับ ไม่ใช่เลยต้องยื่นร่างก็ไปก่อนดิ
ก็
รัฐบาลดูเฉพาะเรื่องของอะไรเรื่องของทั้งฉบับ
อาจารย์คิดว่าจะยื่นสภาได้ตอนไหน
ผมเข้าใจว่าเร็วที่สุดก็น่าจะ อาทิตย์หน้าอาจจะพอได้ เขาเรียกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช. ก็คือแก้ในบางประเด็นเรื่องแรกก็คือกรณีที่ มีความผิดบางประเภทที่ปปช.เนี่ย สั่งไม่มีมูล หรืออัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเนี่ย เราก็ให้สิทธิผู้เสียหาย ที่จะฟ้องคดีได้เอง นะเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายนะอันนี้เป็นหลักทั่วไปซึ่งจริงๆก็คือเคยยื่นมาแล้วและท้ายสุดก็มีข้อทักท้วงบางประการก็เอากลับมาแก้ ขณะนี้ก็จะแก้ไปใหม่ เมื่อถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็เลยแก้เรื่องอื่นๆไปด้วย ตัวอย่างเช่น เรื่องอำนาจฟ้องเอง ของคณะกรรมการปปช.เราคิดว่ากรณีที่ปปช.มีคำสั่งว่ามีมูลจะฟ้อง อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง ตั้งกรรมการร่วมกันเขาก็บอกไม่ฟ้องท้ายสุดปปช.ก็ไปฟ้องเอง ซึ่งเราก็มองว่าอย่างนี้ก็แปลว่าปปช.ก็ทำหน้าที่ทั้งสอบสวน นะฟ้องร้องได้เองหมด นะมันก็หลักการคานอำนาจมันก็ไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้อันที่ถัดไปเนี่ยเขาก็เสนอมาว่า เท่าที่ ผ่านมาเนี่ยบางทีบางเรื่องบางราวเนี่ยมันเกิดขึ้นนานมาแล้ว นะนานมาไม่รู้กี่ปีแล้วอย่างนี้เป็นต้น ก็ควรจะมีกำหนดระยะเวลาไหม ว่าถ้าปปช.
ขาดอายุความ
จะรับเรื่องเนี่ยควรจะ ผ่านมาแล้วเท่านั้นเท่านี้ปีอย่างนี้เป็นต้นนะเพื่อทำให้มันชัดเจนขึ้น
เพื่อไม่ให้ขาดอายุความเหมือนอะไรนี้ว่า
ไม่ใช่ฮะหมายความว่าไม่ คือควรจะมีขอบเขตระยะเวลาที่คุณจะไต่สวน
ครับ
สอบสวนว่ามันควรจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างนี้มันไม่ใช่เอาเรื่องอะไรครับ นานนมมาแล้วอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับ แล้วถัดไปก็คือว่าอยากจะกำหนดเรื่องแล้วเสร็จ นะว่าการสอบสวนเนี่ยควรจะมีระยะเวลาแล้วเสร็จสักเมื่อนั้นเมื่อนี้
ครับ
นะไม่ใช่สอบไปเรื่อยท้ายสุด10 ปี20 ปีกว่าจะชี้มูลกันก็เกษียณไปแล้วบางทีก็ใกล้จะอะไร
ก็ทำให้มีนักการเมืองใช้เป็นเทคนิคกฎหมายได้ขาดอายุความเหมือนเมื่อก่อน
ก็หมายความว่าอยากจะกำหนดระยะเวลาว่ามันควรจะเสร็จสิ้นสักเมื่อไหร่เช่นภายใน5 ปีมันต้องจบต้องสิ้นอย่างนี้เป็นต้น
อาจารย์นะอันนี้คือจะเสนอร่างประกอบนี่ ช่วงไหนครับอาจารย์
ก็จะเสนอเร็วๆนี้เหมือนกัน
อันนี้ต้องเข้าสภาล่าง หรือเป็นประชุมรัฐสภา
เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็จะเข้ารัฐสภาเหมือนกัน
ครอบงำไม่เอา
เรื่องครอบงำนี่ก็ต้องปรับว่าทำยังไงให้มันรัดกุมขึ้นไม่ใช่อะไรก็ครอบงำอะไรก็ครอบงำกันไปหมด
ณขณะนี้นะครับ ทาง พรรคฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย กับพรรคประชาชนนะครับ กำลังร่วมมือกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปมเกี่ยวกับ มาตรฐาน จริยธรรมนะครับที่กำหนดโดย องค์กรอิสระ เมื่อประมาณปี 2561 นะครับ จนเป็นผลสืบเนื่องให้มีสภาพบังคับใช้ ตั้งแต่นายกรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยนะครับสสสวนะครับ แต่ประเด็นสำคัญณปัจจุบันนี้ มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยนะครับ บังคับใช้กับทุกส่วนราชการทั่วประเทศไปแล้วนะครับ การจะแก้ไข รัฐธรรมนูญดังกล่าวนะฮะที่มีการกำหนดมาตรฐานจริยธรรม ตั้งแต่บนลงล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมมองว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับเพราะว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญในหมวดที่เป็นสาระสำคัญเนี่ย มันต้องดูภาพรวมด้วยว่ามันแก้ได้หรือไม่เหมาะสมหรือไม่นะครับ อย่างเช่น มาตรฐานจริยธรรมของรัฐมนตรีเนี่ย รวมทั้งสสสวเนี่ยแต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีสิ่งสำคัญก็คือต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับ เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยตรงจุดเนี้ย ผมมองว่า ไอ้ตรงจุดเนี้ยมันจำเป็นต้องมีนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง หรือจะเป็นรัฐมนตรีนายกรองนายกต้องมีนะครับ ส่วนกระทำการผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้นน่ะ คือณปัจจุบันเนี่ย การออกมาตรฐานจริยธรรมขององค์กรอิสระรวมทั้งสสสวรัฐมนตรีนายกเนี่ย เขาบังคับใช้ไว้แล้วก็มีหมวด1ไอ้หมวด1หมวด2หมวด3นะครับ เพราะฉะนั้นหมวด1เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานจริยธรรมที่ค่อนข้างร้ายแรงที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความจงรักภักดีนะครับการปกป้องสถาบัน นะครับ ความซื่อสัตย์สุจริตนั้นหมายความว่าคือต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชันหรือรับสินบนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เป็นมาตรฐานจริยธรรมที่ค่อนข้างอันนี้ร้ายแรงนะฮะซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันร้ายแรงนะครับ แต่ในส่วนของหมวด2หมวด3เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า คณะกรรมการที่วินิจฉัยเบื้องต้นก็คือปปช.เนี่ย จะวินิจฉัยว่าผิดร้ายแรงไม่ร้ายแรงสุดท้ายก็ต้องไปตัดสินที่ศาลนะครับ เพราะฉะนั้น มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย มันโดยวิญญูชนเนี่ยมันจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรร้ายแรงอะไรปานกลางอะไรน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการ ที่จะมาแก้ไขในบทนี้นะครับเพราะเป็นการปกป้อง ผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งก็สมควรที่จะต้องมีนะครับ
ถ้าคิดจะแก้รัฐธรรมนูญ เอาเรื่องจริยธรรมเอาเรื่องความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ออกจากรัฐธรรมนูญ เปิดทางนักการเมืองขี้โกง เปิดทางนักการเมืองสีเทาทุจริตผิดกฎหมายเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเข้าสภา เข้ามานั่งในทำเนียบเข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรี ขอบอกเลยว่า คุณกำลังคิดผิด เพราะบ้านเมืองต้องการคนดี ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เป็นทั้งสส เป็นทั้งรัฐมนตรี เป็นทั้งนายกรัฐมนตรี หากยังคงดื้อดึง ที่จะเอาคนผิด เอาคนสีเทา เอานักค้ายา เอาพวกขี้โกง เข้าสู่ทางการเมือง นั่นคือทางออกของพวกคุณที่จบไม่สวยครับ
เฮ้ยมึงเชื่อไหมมันมีอยู่คนหนึ่งเว้ยตอนมันไม่อยู่นะพวกเราเนี่ยอยู่กันแสนสุขสบายไอ้เหี้ยพอมันกลับมาเนี่ยไอ้สัตว์ตอนเนี้ยลำบากกันชิบหายเลยไม่รู้แม่งจะกลับมาทำเหี้ยอะไรไอ้ส้นตีน
<laughs>
ติดตามข่าว 2-3 วันนี้ผม รู้สึกเสียวแทนเพื่อไทยนะอันนี้บอกตรงๆคือเพื่อไทยเขาไปจะพยายามแก้รัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องจริยธรรมนักการเมืองอันนี้เข้าใจเลย เข้าใจเพื่อไทยเลยเพราะเพื่อไทยนี่ เจออุปสรรคเยอะกับ การตีความเรื่องจริยธรรมนักการเมืองไม่รู้เริ่มตรงไหนสิ้นสุดเมื่อไหร่ นี่กว่าจะฟอร์มครม.ได้เนี่ย เหนื่อยยากแสนสาหัสฉะนั้นเพื่อไทยจะรู้สึกว่า ไอ้กฎหมายที่ไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้เขาทำงานไม่ได้แต่พอเริ่มต้นจะไปแก้ปั๊บเนี่ย มันก็จะมีเสียงเช่น นี่เห็นไหมเพื่อไทยพอมีอำนาจปั๊บก็แก้กติกาเลย ช่วยเหลือพวกตัวเอง แล้วดีไม่ดีคนโยงไปถึงยุคคุณยิ่งลักษณ์นิรโทษกรรมสุดซอยนี่เห็นไหม ตอนนั้นก็เหมือนกัน แก้กฎหมายช่วยพี่ชายช่วยคุณทักษิณ และถ้าคนไปโยงสองเหตุการณ์นี้ว่าอ่านเห็นไหม ขึ้นมาปั๊บ ก็จะแก้กติกาเพื่อพวกตัวเองคือถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย หรือถ้าเพื่อไทยอธิบาย หรือคุมการสื่อสารไม่ได้ว่าที่ทำเนี่ยมันเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างสร้างสมดุลนะไม่ให้องค์กรอิสระเนี่ยมีอำนาจมากเกินไป ให้การเมือง มันมีความมั่นคง ไม่งอนแง่นด้วยการร้องเรียนเดี๋ยวก็ถูกสอยเดี๋ยวก็ยุบพรรคคือถ้าอธิบายเรื่องนี้ให้ตรงๆให้ชัดๆไม่ได้ ถ้ามันกลายเป็นว่าทำเพื่อพวกพ้องตัวเองอันนี้เสียวเลย เสียวเพื่อไทยจริงๆนะอันนี้บอกตรงๆในฐานะที่เคยทำข่าวคุณทักษิณมาหลายยุคสมัยคือเพื่อไทยก็จะล้มด้วยประเด็นอ่อนไหวแบบนี้ทุกที
ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็เพื่อไทยก็อ้างว่า รัฐธรรมนูญปี 60 เป็นรัฐบาลที่มาจากเผด็จการ นะครับแล้วก็จะลดเพดานเรื่องของจริยธรรมอ้างแบบนั้นนะจะรื้อศาล รัฐธรรมนูญหั่นอำนาจปปช.และให้ทักษิณกลับมาเรืองอำนาจ นะครับปรากฏว่าลดเพดานจริยธรรมสส และก็รัฐมนตรีนะเขาจะแก้มาตรา 98 อนุ 7 การกำหนดสิทธิการสมัครเลือกตั้งสสเนี่ยห้ามบุคคลที่ต้องโทษจำคุก ต้องพ้นโทษไม่ถึง10ปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับเว้นแต่ในความผิดที่กระทำโดยประมาทละหุโทษ หรือความผิดฐานหมิ่นประมาท นะครับมาตรา 160 ว่าด้วยความคุณสมบัติของรัฐมนตรี3ประเด็นนะครับ โดยอนุ 4 มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ โดยมีการแก้ไขให้เป็น นะครับ ไม่มีพฤติกรรมหรือกระทำเป็นที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะดูอย่างนั้นเลยนะฮะในขณะที่ข้อที่5เขาจะจากเดิมเนี่ยไม่มีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงนะครับจะแก้ไขเป็น ต้องเป็นคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการในชั้นศาลฎีกาเท่านั้นนั่นหมายความว่าชั้นศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นเนี่ย ถ้าศาลพิพากษาไปแล้วตัดสินว่าผิด นะยังไม่ถึงที่สุด ก็สามารถที่จะมาเล่นการเมืองเป็นนักการเมืองได้ นะครับ อนุ 7 เขาจะแก้ไม่ต้อง คำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นไม่ถึงที่สุด นะครับหรือมีการรอการลงโทษนะครับเว้นแต่กระทำผิดโดยประมาท นะฮะความผิดระหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทแก้ไขให้ นำกรณีดังกล่าวเป็นเหตุความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา170แทน ก็คือว่า คดีต้องอยู่ในชั้นศาลฎีกาเท่านั้นชั้นอื่นก็ยังคงเป็นรัฐบาลได้เป็นรัฐมนตรีได้ นะครับ แล้วก็ต้องไม่มีคดีพิพากษาจำคุกนะแม้คดีถึงที่สุด หรือมีการรอการลงโทษ นะครับจะมีการรื้อศาลรัฐธรรมนูญมาตรา 211 มติของศาลรัฐธรรมนูญแก้ไขเป็นกรณีคำวินิจฉัยให้สมาชิกสสสว หรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงให้ใช้เสียง2ใน3ของตุลาการที่มีอยู่ไม่ใช่เสียงกึ่งหนึ่งนะให้มันยากขึ้น นะครับในขณะที่ก็จะไปลิดรอนอำนาจของปปช.ไปลดอำนาจของปปช.ตามมาตรา235ว่าด้วยอำนาจของปปช.นะครับที่เกี่ยวกับการพิจารณาคดีสสต้องส่งให้ศาลฎีกา ในประเด็นที่มีพฤติการร่ำรวยผิดปกตินะบอกแก้ไขเป็น ถอดถอนการสมัครเลือกตั้งเป็น5ปีแต่ไม่มีการถอนสิทธิการเลือกตั้ง ดูสินะฮะเขาเอาทุกอย่างเลย นะครับนอกจากนี้ยังไม่จบนะ เปิดทางให้ทักษิณชินวัตรกลับมามีอำนาจ เพื่อไทยก็จะชงพรบพรรคการเมือง แก้ไขพรบพรรคการเมืองปี 2560 แก้ไขความเป็นสมาชิก จาก เดิมใช้คุณสมบัติผู้สมัครสสเช่นคนที่ถูกตัดสิทธิ์รอลงอาญา แต่กลับมาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้เป็นต้น ซึ่งควรให้สิทธิสมาชิกพรรคเปิดกว้างทุกคนแม้กระทั่งทักษิณชินวัตร กรณี การจำกัดความการยุบพรรค การครอบงำพรรคการเมือง ให้รัดกุมมากขึ้นอ้างอย่างนั้นเช่นการยุบพรรคเน้นไปเรื่องของการล้มล้างการปกครองส่วนเรื่องอื่นๆ ก็จะไม่ให้มีการยุบพรรค ครอบงำทางการเมือง นะฮะ หรือกระทำผิดอย่างอื่นเรื่องจริยธรรม กระทำความผิดในเรื่องของเอกสารที่ผิดพลาด นะไม่มีพรรคการเมืองไม่ถูกไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆที่มียกเว้นเดียวล้มล้างถึงยุบได้ที่เหลือยุบไม่ได้ แก้ไขพรบคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเลือกตั้งปี 2561 ขอไปฮะการทุจริต ปี 2561 ความผิดบางประเภทที่ปปช.สั่งไม่มีมูลนะครับหรืออัยการ สั่ง หรืออัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเนี่ย ให้สิทธิผู้เสียหายฟ้องคดีได้เอง นะฮะกรณีคดีไหนสั่งไม่ฟ้องไปแล้วเนี่ยก็ให้ผู้เสียหายไปฟ้องคดีได้เอง แก้ไขอำนาจฟ้องเองคณะกรรมการปปช.นะครับเช่นกรณีปปช.มีคำสั่งว่ามีมูลหรือ ฟ้องแต่อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเมื่อตั้งคณะกรรมการร่วมกันเห็นว่าไม่ฟ้องแต่ปปช.ไปฟ้องเอง เท่ากับว่าปปช.สอบสวนฟ้องร้อง ได้เอง ขัดหลักการคานอำนาจนะก็คือไม่ให้ฟ้อง ถ้าปปช.เนี่ยเห็นว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วเนี่ยปปช.ฟ้องไม่ได้ จะต้องมีอัยการร่วมกันด้วย นะควรมีขอบเขตระยะเวลาการไต่สวน นะควรเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่และมีระยะเวลาแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะก็พูดง่ายๆคือไปแทรกแซงศาล นะไป ริดรอนอำนาจปปช.นะองค์กรอิสระไปเล่นเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน นะฮะก็จะให้สิทธิ์ทักษิณเนี่ยกลับมาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองกลับมาเล่นพรรคการเมืองเล่นการเมืองได้นั่นคือสิ่งที่ เขานำสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องของจริยธรรม นะที่ผ่านมาก็มีการโจมตีนะ รัฐธรรมนูญไม่ดีรัฐธรรมนูญมันอย่างนั้นรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้เป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการ หุ้นส่วนนะ สิ่งที่เพื่อไทย กับพรรคร่วมรัฐบาลของเขาเนี่ย รวมทั้งพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะของลุงตู่ พรรครวมไทยสร้างชาติ ของคุณพีรพันธ์ นะฮะ เขากำลังยื่นแก้เป็นรัฐบาลด้วยกันเนี่ย เขาต้องการแก้จริยธรรม ไม่มีการยุบพรรคการเมือง ทำไมไม่ยุบทราบไหมฮะ เพราะ วันที่14 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 มันเข้าองค์ประกอบการครอบงำพรรคการเมือง การเข้าประกอบการครอบงำพรรคการเมืองนั่นหมายความว่าพรรคการเมืองโดนยุบหมดถ้าเข้าถึงสู่ศาล นะครับ ทักษิณเพื่อไทยโดนร้องเรื่องการ ครอบงำเพื่อไทยโดนก็ยุบเหมือนกันอุ๊งอิ๊งเรื่องคุณสมบัติเรื่องของจริยธรรม เรื่องสนามกอล์ฟอัมพายก็พ้นจากการเป็น นายกรัฐมนตรีเช่นกัน ซึ่งส่งผลทำให้รัฐมนตรีเจ๊งไปด้วย นะครับทำให้พรรคการเมืองต่างๆก็พยายามรวมตัวกัน นะเพื่อที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ประเด็นคือการรวมตัวที่ว่าเนี่ย มันเป็นปัญหาของใคร มันเป็นปัญหาของพรรคการเมืองไม่ถึง10พรรค 4-5 พรรค ที่ได้ประโยชน์ 4-5 ตระกูล ที่ได้ประโยชน์ นะครับทำแบบนี้เป็นยังไงเร่งเครื่องดีฮะ เร่งเครื่องดีกระแสการต่อต้านเกลียดชังนักการเมืองมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดฮะ ปัญหาของประเทศนี้ไม่ได้เป็นปัญหาของประชาชน แต่ปัญหาของประเทศนี้เกิดจากนักการเมืองที่ไม่ถึง 1,000 คน สร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ เห็นหรือยังฮะ เขาแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ยในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยมีการชุมนุมประท้วงออกมาต่อต้านยิ่งลักษณ์ชินวัตรกว่า10 ล้านคน บนท้องถนน สุดท้ายยิ่งลักษณ์ โดนศาลชี้นะฮะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับตามมาตรา 157 จากนั้นนายนิวัฒน์ เข้ามาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีโดนยึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 2567 ยิ่งลักษณ์ไม่ได้โดนยึดอำนาจนะ แต่จากประเด็นนิรโทษสุดซอยมีการออกมาต่อต้านโดยจะมีการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้กับทักษิณ นะฮะ ในคดีทุจริตคอร์รัปชันประชาชนไม่ยอม เพราะโกง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคราวนี้ไปแก้ถึงรัฐธรรมนูญไม่ใช่แค่พระราชบัญญัติหรือกฎหมายลูกนะครับไปแก้รัฐธรรมนูญหลักเลย เพื่อให้ทักษิณกลับมามีอำนาจ เพื่อไม่ให้ สามารถเอาผิดพรรคเพื่อไทยเอาผิดพรรคร่วมรัฐบาล ไม่สามารถที่จะเอาผิดอุ๊งอิ๊งได้ หุ้นส่วนคิดเอาเองแล้วกัน ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมเรียนไว้นะ อะไร ในเวลานี้ก็เกิดขึ้นได้ในทุกๆมิติ เลยทีเดียวใกล้กันละอีกนิดเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เพื่อนๆคะ ยายขอเวลาเพื่อนๆ2 นาที เพื่อดูคลิปนี้ค่ะ เมื่อบ้านเมืองเกิดภัย คุณนึกถึงใคร คนแรก ทหารของพระราชา จิตอาสาของพระราชา ประชาชนของพระราชา ความรัก ของพระราชา พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทย ในหลวงของคนไทย ในหลวงของเรา
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่า ที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา